4 อาหารที่ทานแทนข้าวได้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ อย่างที่เราทราบนะคะก็คือข้าวสวยนะคะ ก็คือมีดัชนีน้ำตาลที่สูงมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวหรือแป้งก็ตาม เดี๋ยวเราไปฟังกันว่ามีอะไรบ้างที่ทานแทนข้าวได้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ มันม่วงนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีดัชนีน้ำตาลที่ต่ำมากเลยค่ะ ทานแล้วก็รู้สึกว่าอิ่มนานด้วยค่ะ อย่างที่สองนะคะ เห็ดขาวหรือว่าเห็ดออร์แกนิกนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถทานแทนข้าวได้เหมือนกันค่ะ อย่างที่3นะคะ ถั่วนะคะ แนะนำให้เป็นถั่วออร์แกนิกนะคะ หรือว่าจะเป็นถั่วที่ไม่ใส่เกลือ หรือว่าไม่ใส่โซเดียม ไม่ใส่น้ำผึ้ง ไม่ใส่ฮันนี่อะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ ตัวนี้นะคะแนะนำว่าทานได้ค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะ กีวีค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถทานแทนข้าวมื้อเย็นได้นะคะ แต่แนะนำว่าให้ทานเป็น2ลูกเท่านั้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคนที่ชอบข้าว ชอบแป้งหรือว่าชอบเส้นนะคะ ก็คือแนะนำว่าลองปรับใช้ในชีวิตประจำวันดูนะคะ ช่วงแรกอาจจะยากค่ะ แต่สักพักถ้าคุณปรับไปเรื่อยๆนะคะ ร่างกายคุณจะชินและคุณจะไปต่อได้ค่ะ และถ้าสำหรับใครนะคะที่จะสอบถามเรื่องเบาหวานความดันไขมันเพิ่มเติมนะคะ สามารถ direct message มาหาหมิวได้เลย หรือว่าจะโทรหาหมิวก็ได้นะคะ ก็หมิวจะมีตัวกรูแคร์นะคะ ที่ช่วยแนะนำทุกคนประจำอยู่แล้วนะคะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานความดันไขมัน มือเท้าชา ตามัว ฉี่บ่อยนอนไม่ค่อยหลับหรือว่าจะเป็นสมรรถภาพทางเพศเสื่อมนะคะ พวกนี้จะช่วยได้ทั้งหมด ส่วนถ้าใครมีอะไรปรึกษาเพิ่มเติมอย่าลืมนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ ทักมาหรือโทรมาได้เลย วันนี้ใช้ชีวิตให้สนุกนะคะ Have a nice day.